อมหรือยังถ้าพร้อมก็จะพูดเรื่องบ้านพักพลเอกประยุทธ์นะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่องบ้านพักพลเอกประยุทธ์หลายเรื่องด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่ง วันนี้จะเป็นเรื่องเอกสารนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในช่วงที่ผ่านมานั้นว่าบ้านพักพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นบ้านพักที่มีความสลับซับซ้อนได้เล่าไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าเป็นบ้านซึ่งเข้าใจว่ามีขนาดสองไร่แต่ต่อมามีคนให้ข้อมูลใหม่ว่าเป็นบ้านขนาดสามไร่นะครับเรากำลังพูดถึงบ้านขนาดสามไร่ซึ่งอยู่ริมถนนวิภาวดีใกล้ๆซอยอารีฉะนั้นมูลค่าถ้าต้องซื้อเองค่อนข้างสูงวันเสาร์ผมพูดชื่อผิดไปนะครับไปพูดว่าเจ้าของบ้านเดิมคือพลเอกพิสารนะครับจริงๆจะพูดว่าเป็นบ้านของอีกท่านหนึ่งนะครับคือพลเอกไพศาลนะครับแต่ชื่อพิสารไพศาลใกล้ๆกันแล้วบังเอิญเป็นรายการสดก็เลยพูดผิดนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปอยู่บ้านซึ่งเป็นเดิมแต่เดิมเป็นบ้านของพลเอกไพศาลนะครับกตัญญูรองผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเกษียณไปแล้วพลเอกก็ไปประยุทธ์ก็ไปยึดมาหลังจากนั้นบ้านพลเอกไพศาลขนาดเล็กไปในมุมมองพลเอกประยุทธ์ก็เลยไปขอคืนบ้านติดติดกันของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับดังนั้นก็เป็นบ้านที่พลเอกประยุทธ์เอาจากรองผู้บัญชาการทหารบกมาแล้วก็ยึดบ้านของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเพิ่มดังนั้นพลเอกประยุทธ์ อยู่บ้านหลวงได้แต่พลเอกชัยสิทธิ์นั้นเป็นอดีตผบทบถูกพลเอกประยุทธ์ไม่ให้อยู่บ้านหลวงต่อไปนะครับพื้นที่บ้านขนาดอย่างน้อย สองถึงสาม ไร่นั้นมีรายงานนะครับว่ามีอะไรอยู่ในบ้านนะครับมีรายงานในหนังสือของคุณวาสนานานุ่วมว่าบ้านหลังนี้นะครับภายในประกอบด้วยคฤหาสน์หลังใหญ่ที่เป็นทั้งบ้านพักห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมลับห้องรับรองห้องจัดเลี้ยง war room และ safe house ที่พร้อมสรรพทันสมัยประชุมทางไกลจากที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับจึงทำให้หลายคนมองว่าการที่พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านนี้ไม่เลิกนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่า safe house เลขที่เจ็ดศูนย์สองจะเป็นสัญญาณว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ยาวอย่างแน่นอนนะครับเรื่องอยู่ยาวของพลเอกประยุทธ์ในฐานะการเมืองเข้าใจกันอยู่แล้วแต่เรื่องอยู่ยาวในเรื่องบ้านหลวงนั้นการตีความของศาลรัฐธรรมนูญอิงระเบียบของกองทัพบกนะครับว่าระเบียบของกองทัพบกอนุญาตพลเอกประยุทธ์อยู่ยาวได้นะครับโดยแปลงการเป็นบ้านสวัสดิการสมัยเป็นข้าราชการยังไม่เกษียณซึ่งถ้าเป็นบ้านสวัสดิการต้องออกหลังเกษียณปรับมาเป็นบ้านรับรองแล้วก็บอกว่าเมื่อเป็นบ้านรับรองไม่ต้องออกหลังเกษียณนะครับก็เลยจะเอาเอกสารต่างๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับเรื่องของการเป็นบ้านรับรองนั้นเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่สมัยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเป็น ผู้บัญชาการทหารบกอยู่นะครับตอนนั้นพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนลงนามในเอกสารต่างๆซึ่งในสุดมีผลให้เกิดการตีความแบ่งแยกระหว่างบ้านพักสวัสดิการกับบ้านรับรองแล้วเปิดช่องให้มีการอ้างได้ว่าคนที่เกษียณอายุแล้วสามารถอยู่ได้นะครับในมุมมองแบบนั้นนะครับว่าเมื่อเป็นบ้านรับรองต่างๆก็สามารถอยู่ได้หากผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติหรือสาธารณะเป็นคำสั่งที่พลเอกประวิตรลงนามไว้ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด นะครับอันนี้นะครับคือเอกสารซึ่งเป็นต้นเรื่องของทั้งหมดที่ทำให้เกิดช่องว่างว่าผู้บัญชาการทหารบกนั้นสามารถจะตีความว่าผู้บัญชาการทหารบกในอดีตคนใดคนหนึ่งทำความดีแล้วให้อยู่บ้านพักรับรองฟรีตลอดชีวิตได้ที่การอยู่บ้านพักรับรองฟรีตลอดชีวิตเรื่องของการใช้น้ำไฟฟรีเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่ผ่านมาผมเข้าใจผิดว่าการอยู่น้ำการใช้น้ำไฟฟรีนั้นเมื่อให้อยู่บ้านรับรองฟรีแล้วจำเป็นจะต้องใช้น้ำไฟฟรีตลอดปรากฏว่าพอไปดูในเอกสารนะครับอีกชุดหนึ่งที่ลงนามโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมปรากฏว่าในเอกสารชิ้นดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมลองดูเนี่ยนะครับ การให้พลเอกประยุทธ์ใช้น้ำฟรีใช้ไฟฟรีนั้นเป็นวินิจฉัยของผู้บังคับบัญชานะครับแปลว่าจะให้ใช้น้ำฟรีหรือไม่ให้ใช้น้ำฟรีก็ได้แปลว่าไม่ให้ใช้ไฟฟรีก็เป็นไปได้ดังนั้นนะครับถ้าเกิดจะเอาให้พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านฟรีขนาดสามไร่ซึ่งข้างในเป็นอย่างที่คุณวาสนานานุ่วมพูดนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าขออีกแบบหนึ่งได้ไหมว่าอยู่ไปนะครับยอมแล้วอยากอยู่สามไร่แถววิภาวดีซอยอารีเอาให้เต็มที่แต่อย่าถึงขั้นเอาภาษีประชาชนไปจ่ายค่าไฟค่าน้ำประปาตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆนั้นให้พลเอกประยุทธ์จ่ายเองบ้างได้หรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้อาจจะต้องตอบกับกรรมาธิการทหารซึ่งจะมีการเรียกท่านไปชี้แจงในกรรมาธิการทหารในสัปดาห์กลางสัปดาห์กลางเดือนนี้เนี่ยครับว่า เรื่องบ้านให้อยู่ฟรีนั้น อ้างระเบียบกองทัพจนพลเอกประยุทธ์อยู่ได้แต่เรื่องน้ำฟรีไฟฟรีโดยประชาชนจ่ายนั้นอ้างอย่างไรทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมจ่ายน้ำฟรีไฟฟรีนะครับผบ.ทบ.จำเป็นจะต้องอธิบายเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่มีการ ซุบซิบนินทานะครับจนเกิดความเข้าใจผิดกันมากว่าบ้านพลเอกประยุทธ์หลังดังกล่าวนะครับซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าขนาดสองไร่แล้วเข้าใจพูดชื่อผิดเจ้าของบ้านเดิมจากพลเอกไพศาลเป็นพลเอกพิสารเนี่ยนะครับจริงๆของเป็นบ้านของพลเอกไพศาลนะครับแล้วพลเอกประยุทธ์ไปอยู่ต่อแล้วก็ไปดึงเอาบ้านของพลเอกชัยสิทธิ์มาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ตอนแรกมีคนพูดกันเยอะว่าอยู่ในเขตกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับแต่ถ้าดูในเอกสารนะครับ ฉบับซึ่งลงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับเออโทษนะฮะไม่ใช่นะฮะเอกสารฉบับซึ่งลงวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกสามนะครับซึ่งลงนามโดยพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าบ้านพลเอกประยุทธ์หลังดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งอยู่ในครอบครองดูแลและใช้ประโยชน์ในราชการของกองทัพบกดังนั้นเรื่องนี้กองทัพน่าจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับจะอ้างระเบียบพลเอกประวิตรให้ผู้บังคับบัญชาที่ทำคุณงามความดีอยู่บ้านหลวงฟรีตลอดชีวิตเรื่องนั้นสังคมตั้งคำถามเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำฟรีไฟฟรีทำไมได้บ้านหลวงฟรีสามไร่ประชาชนต้องจ่ายน้ำฟรีไฟฟรีให้ปรองดองกับประชาชนนิดนึงได้ไหมนะครับให้ประชาชนไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้พลเอกประยุทธ์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยเขาไปยื่นเรื่องแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องน้ำฟรีไฟฟรีโดยตรงนะครับแต่ไปยื่นเรื่องให้ปปชเนี่ยนะครับ ตรวจสอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมก็ไม่เคยได้ยินว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับคุณเรืองไกรจะไปให้กรรมการปปชไต่สวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรณีวิจัยเรื่องบ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่วงเล็บหนึ่งหรือไม่นะครับในรายงานของข่าวสดบอกว่าอ้างแหล่งข่าวจากปปชแล้วนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ในเขตอำนาจของปปชหรือเป็นเรื่องซึ่งนายเรืองไกรจะร้องได้นะครับดังนั้นก็น่าจับตามองต่อไปว่าเราจะเห็นถึงขั้นที่กรรมการปปชจะเอาเรื่องของคุณเรืองไกรที่ร้องให้ตรวจสอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าสู่ที่ประชุมหรือไม่ซึ่งถ้ามีก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะภาพลักษณ์สังคมคือปปชมีความใกล้ชิดกับพลเอกประวิตรแต่เรื่องบ้านหลวงนั้นเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จะถูกโยงไปเรื่องการเมืองหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับแปดธันวาคมต้องจับตามองกันนะครับว่าที่ประชุมกรรมการปปชชุดใหญ่จะเอาเรื่องของคุณเรืองไกรที่ให้สอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าสู่ที่ประชุมหรือเปล่านะครับถือว่าเป็นเรื่องซึ่งไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนนะครับแต่ถ้าเข้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเขย่าวงการการเมืองวงการซุบซิบนินทาของประเทศไทยได้มากพอสมควรเดี๋ยวจะคุยต่อช่วงหน้านะครับถึงปฏิกิริยาของคนกลุ่มต่างๆและได้สุดนะครับทีมคุณกนกสุนทยานมีที่ลงแล้วไปที่ไหนเดี๋ยวคุยกันต่อในรายการครับ